ข่าวจริงวันนี้ครับนำเสนอข่าวคราวความคืบหน้านะครับกรณีศาลอาญานั้นสั่งจำคุกแกนนำกปปสนะครับที่มีการชุมนุมขับไล่รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ สืบเนื่องมาจากพนักงานอัยการครับเป็นโจทยื่นฟ้องนะครับคุณสุเทพเทือกสุบรรณอดีตเลขาธิการกปปสกับพวกแกนนำนะฮะแล้วก็แนวร่วม รวม39คนนะฮะเป็นจำเลยในความผิดฐานร่วมกันเป็นกบฏก่อการร้ายยุยงให้หยุดงานกระทำให้ปรากฏด้วยวาจาหรือวิธีการอื่นใดทำให้เกิดความปั่นป่วนกระด้างกระเดื่องในราชอาณาจักรอั้งยี่ ซ่องโจร มั่วสุมกันตั้งแต่10คนขึ้นไปทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองบุกรุกในเวลากลางคืนและร่วมกันขัดขวางการเลือกตั้งนะครับซึ่งทั้งหมดก็ให้การปฏิเสธแล้วก็ต่อสู้คดีมานะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับศาลก็ได้อ่านคำพิพากษานะครับ จำคุกจำเลยสำคัญก็คือคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย5ปี คุณชุมพลจุลไสยเนี่ยจำคุก9ปี24เดือน คุณพุทธิพงศ์ปุณกันนะครับจำคุก7ปี คุณอิสระสมชัยจำคุก7ปี16เดือน คุณวิทยาแก้วภารไดครับจำคุก1ปีปรับ 13,333 บาท คุณถาวรเสนเนียมครับจำคุก5ปี คุณณัฐพลทีพสุวรรณครับจำคุก6ปี16เดือน คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ครับจำคุก1ปีปรับ 13,333 บาทคุณอัญชรีไพรีรักษ์นะครับจำคุก1ปี และศาลก็พิจารณายกฟ้องจำเลย12คนนะครับนี่คือบทสรุปล่าสุดนะของคดีเกี่ยวกับกปปส.เมื่อครั้งที่มีการชุมนุมครั้งใหญ่ขับไล่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยสารพัดวิธีนี่แหละครับซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าคุณพุทธิพงศ์ปุณกันนี่ก็เป็นรัฐมนตรีดิจิทัลนะครับ คุณณัฐพลทีพสุวรรณนี่ก็เป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการ คุณถาวรเสนเนียมนี่ก็เป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคมทั้ง3คนต้องหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรี ตามมาตรา 160 ขาดคุณสมบัติเป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุกครับ